สวัสดีครับ ดีๆต้อนรับสู่ช่อง Che Chef Play ครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมคโครนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ ทำทางน้ำไหลกันเชต้องไปอยู่ฝั่งนู้นนี่
ค่ะเล่นไปเลย
ทางน้ำไหล โอ้ย อุ้ย อุ้ย
ไปเอาคันใหญ่มาก็ได้เลยคันใหญ่ที่
ค่ะเอาคันใหญ่มาเท่าไหร่ นี่แหละค่ะเราได้แล้วแมคโครคันใหญ่ จุ่ม ตักก้อน
โคล้อตะขาบ
ต้องมาอยู่ตรงนี้ แมคโครที่นั่งหายไปไหน แมคโครที่นั่งหายไปไหน
หล่นไปข้างหลังหรือวะ
ใช่หล่นไปข้างหลัง
อันนี้ไง
มันหล่นไปข้างหลัง
เดี๋ยวค่อยใส่
ใช่เข้าใจ เอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ถอดอันนี้ดีกว่าแม่
ถอดที่ แตกออกก่อน เมื่อกี้เชฟวิ่งไปไหนนะ
ใช่มันชอบหลุด เดี๋ยว เชเอารถคันนี้มาช่วยแล้วกันโอ้ยนี่
อาจจะพ่อ
คันนี้ ช่วยเกต
ช่วยก่อน จะเอาทีละคันไป
โอ้รถมาแล้วรถบรรทุกมาแล้ว
เลอะด้วย ตีดเหมือนไถนาเลย
มันเริ่ม
แม่ดูรถตักเหมือนไถนา ได้ ก็ให้น้ำไหลได้
เย้รถบรรทุกมาแล้ว
รู้แล้วค่ะ ตักตรงนี้ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
ตักใส่รถดั้มครับตักรถดั้มมา
เดี๋ยวคันนี้มาช่วย
รถดั้มหลายคันเลย
ตืด ตืดคันนี้มาช่วย อ่ะคันนี้เป็นรถเจาะดินแล้วกัน ดู เจาะ ดู อันนี้เกต เกต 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 รถเกตพังแล้ว เกตพังแล้ว อาครับรถเกตพัง รถเกตพังไว้ตรงนี้ก่อน
มันดำใหญ่มาแล้วไง
โคขุด ไหนอะ
จัดการดำใหญ่เลย
เดี๋ยวรถดำ
คันสีแดงไม่ ดำแบบนี้
เล่นเลยครับไม่ได้เล่นมือ
ตรงไหนอะ อุ้ยฝั่งนี้นี่ อันนี้ถอยหน่อย ตืด แล้ว อุ้ย ที่ตักกั้นน้ำไว้ก่อนเดี๋ยวพึ่งไหล เดี๋ยวขอกั้นน้ำไว้ก่อนเดี๋ยวพึ่งไหล กั้นน้ำ กั้นน้ำ ตักกันเลย เปิด เสร็จแล้ว เทตรงไหนดี นี่ ตืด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  ตืด ฮึบเปิดท้ายก่อน ตืด ตืดตืด ตืด ตืดขั้นต่อไป ทางน้ำไหล อ้าวผิดด้านอีกแล้ว เฮ้ยคันนี้ แล้วก็ กัด กัน ตืด จุด ดังนั้นใช้รถคัน นี้มาช่วยกัน เล็ก ตืดขุด โอ้โหดินตรงนี้แข็งจัง ฮึบ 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 แล้ว เร็ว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  คันนี้มา อ่ะ น้ำไหล ลืมไปว่าคันนี้พัง ตืด ใช้อันนี้ทำทางไหมแม่ ทำทางให้มันเท่ากัน ก็ไหล ตืด ตืดโอ๊ย ตืด ตืดตืด ตืดตืดได้แล้ว ทำถนน ให้มันเรียบๆนี่เสร็จแล้วไหนไม่เห็นน้ำไหลเลย อ๋อต้องขุดอีก
น้ำเวลาน้ำไหลไหลยังไง
มันไหลฟุบ
จากที่สูงไปสู่ที่ต่ำ
ๆได้
น้ำจะไหลไปได้ตรงนั้นต้องต่ำกว่าใช่ไหมครับ
ค่ะ นี่ไง นี่ไง เห็นไหมเนี่ย ไหลนี่เห็นไหม มันกำลังเพิ่มขึ้น เห็นไหมแม่
ไหลแล้ว
มันไหลไหลไหล
ตรงแสดงว่าต้องขุดตรงไหนอีก
ขุดตรงนี้
ขุดตรงนี้ก่อนสิเนี่ย
ใช่ ถ้าใช้แมคโครจริงมาขุดตักเดียวนี่ โอ้โห ได้ใหญ่มากอ่ะ เท่านิ้วเชยัง นะ แต่ยังไงก็ได้น้ำไหลดิแม่ ยังไงท่อน้ำไหล กดตรงนี้ต่อเลย กดตรงนี้ต่อ รถดำป่ะ เปิด ตืด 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 เอา ตืดพังละแมคโครพังละ แมคโครพังละ
ใช้งานหนัก
ใช่ แมคโครพังละ เต็มแล้ว ปุ๊บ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  เสร็จแล้ว ตืด ขุด ขุดขุดขุด ขุด ยังไม่ไหลพอ ให้คันนี้
แค่นี้ก็ไหลแล้ว
ค่ะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย